นี้แต่จะมาถามเรื่องชีวิตของพี่อ้อยสักนิดนึง
ครับ
ค่ะได้
ว่าพี่อ้อยคะในเมื่อก่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าตอนที่พี่อ้อยเข้ามาในกรุงเทพครั้งแรกอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พี่อ้อยไปนอนป้ายรถเมล์มันเป็นยังไง
โอ้เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าเมื่อก่อนนี้เป็นลูกจ้างร้านโต้รุ่งเขาอะนะ
อ่า
แล้วก็
ร้านข้าวต้มอ่ะ
ล้างชามไปร้องเพลงไปแล้วมีคนชมบอกโอ้ไอเด็กคนนี้เสียงดีนะ
อ่า
บอกมันไม่อายไม่อะไรเลยมันร้องให้แบบเชิญเข้ามานั่งทานอาหารก็ไหนร้องเพลงให้ฟังก็ร้องให้เขาฟังเขาบอกร้องดีมากถ้ามีโอกาสได้เป็นนักร้องนี่คงจะดังรู้สึกว่าคนที่ชมเราทำให้เราแบบโอ้มีพลังขึ้นมา
มีพลังขึ้น
ค่ะ
อยากจะเป็นนักร้อง
มักย่องจักหน่อย มักย่องจักหน่อยตะกี้
อืม
มักย่องโอ้ยมักย่อง แล้วบางคนก็บอกโอ้ย
<laughs>
เจ้านายเขาบอกว่า เขาบอก โอ้ เมื่อขี้เหร่
อืม
มือไม่ทางดังหรอก
อ่า
อืม
นักร้องเขาต้องสวยต้องรวยต้องมีความรู้
อ่า
แล้วเองมีอะไรอ่ะอะไร
อ้าว
อืม
เงี้ย
มีความสามารถ
ก็ ใจแล้วก็ ถอยลงไปอีกแล้ว
อ่า
ค่ะ
ถอยลงไปอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีคนชมแล้วคนหลายๆคนชมแต่เจ้า
อ่า
ค่ะ
นายว่าเราคนเดียวเราไม่เชื่อคนอื่น
อ่า
อ่า
นะ
ใช่ใช่
ก็มีวงดนตรีของคุณอาบรรจบเจริญพรเนี่ยสมัยก่อนเขาดัง
ค่ะ
โว้เก่ามาก
อ
เขาจะไปแสดง
ครับผม
ืม
ที่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
ก็เลยบอกลาเจ้านายบอกว่า เจ๊วันนี้หนูจะไปสมัครร้องเพลงนะ อ๋อ คุณจะเอาจริงเหรอมึงจะไปจริงเหรอถ้าไปไปเลยนะ
อ่า อ่า
ไม่ต้องกลับมานะ
ของเจ้าของร้านใช่ไหมอ๋อ
ถ้าอยากเป็นนักร้องอยากไปไปเลยอ้าวได้ทีเลย
อืม
<laughs> บอกไปบอกพอ คุณอาบรรจบเนี่ยเขาจะตั้งเวทีเสร็จอะไรเสร็จประมาณ 3-4 โมงเย็นแกก็จะนั่งเปลอยู่ เขาไปถาม สวัสดีค่ะคุณอา
อืม
บอกว่า มีอะไรเหรอ
อ่า
<laughs> บอกว่าหนูจะมาสมัครเป็นนักร้อง ไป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 
อืม
กูจะหลับจะนอน
อ่า
มึงจะมาวุ่นวายอะไรเนี่ยไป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 
อ๋อ
อืม
ก็นั่งตื้อ
ไม่ถามเลยว่าร้องเพลงอะไรไม่ถามเลยเออ
ไม่ถาม
อืม
แต่พอ แกก็เอาผ้าขาวม้าปัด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 ที่นั่นไปไปจะไปนอนก็นั่งรอจนกว่า แกก็ตื่นขึ้นมา
อ่า
อืม
แล้วรออีกแล้ว บอก ก็มีหางเครื่องเขาบอกว่า
ค่ะ
เด็กคนนี้มันยังไม่ไปเลยอามันอยากเป็นนักร้องเลยก็ แบบว่ารับมันหน่อยเถอะ
อืม
ไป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 กูบอกมึงไปมึงไปมึงรีบไปไปไหนมึงไปเลยป่ะ
เขานึกว่าเด็กอะไรมาเกะกะเกเรอยู่แถวนี้
แต่พี่อ้อยใจเนี่ยรู้สึกมีความอดทนสูงมากเลยนะคะอยู่ได้จนขนาดนั้น
ใช่ก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไร ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็
อืม
เขาไม่รับที่เราจะเข้าไปที่ร้านเราก็ไม่กล้าแล้วเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาไล่เราแล้วไม่กล้า
อืม
ค่ะ
เอาละตอนเย็นเนี่ยตอนที่เขาแสดงจบเนี่ยจะต้องหาวิธีไปให้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
พอเขาแสดงจบ มีแดนเซอร์ โอ้เห็นยังเหรอเขา
พี่อ้อย
หิว
<laughs> หิวเหรอ
หนูว่าเราไปคุยกัน
ค่ะ
ทีหลังดีกว่าไหมคะ
ได้
คือเขาก็กินแล้วหนูไม่ได้กินแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ
น้ำยาใหญ่
ไหนบอกว่าอยาก
ฮะ
ไหนบอกว่าจะมาสัมภาษณ์พี่อ้อยใจไง
ไม่ ก็จะไม่คุยเรื่องเดี๋ยวประวัติพี่อ้อยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันทีหลังดีกว่าคือพี่อ้อยเอางี้ดีกว่าหนูว่าเราคุยกันเรื่องอาหารก่อนดีไหมคะ
ค่ะได้
คือเขากินอวดอ่ะดูดิ น่าเกลียดมากคุณแฮกคุณหยุดเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ
เด็กกำลังกินกำลังนอน
ใช่
อุ้ยเห็นคุณแฮกกินแล้วดิฉันก็รู้สึกจะอยากจะกินบ้างอ่ะหิวแล้วอ่ะ
เอาคุยต่อไม่ดีกว่าเหรอ
ใหญ่ใหญ่
เอายังเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะไปฟังเพลงเพราะๆจากอาจารย์คำเมาดีดพิณให้เราฟังแล้วเดี๋ยวกลับมากินอาหารกันค่ะหิวแล้วอ่ะ <laughs> ค่ะ โอ้คุณแฮก
กินอยู่คนเดียว
กินอยู่คนเดียวเนาะพี่อ้อยเอางี้ดี
เอา
แฟน
กว่าพี่อ้อยใจไม่รู้ว่าเดี๋ยวดิฉันก็อยากจะกินเหมือนกันพี่อ้อยลอง
หิวอ่ะ
ได้ค่ะ
ทำให้ดูดีกว่า
ทำเลยใช่ไหมคะไม่หวงเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
หวงสูตรไหมคะ ไม่หวง ค่ะอ้าวเริ่มจากตรงไหนดี
ทำเลยนะเริ่มจากเอาข้าวกรอบๆนะ
ข้าวกรอบ เดี๋ยวค่ะพี่อ้อยข้าวกรอบนี้ทำมาจาก
ค่ะ ทำมาจากสมุนไพรข้าวสวยสุกแล้วนะคะ
ข้าวสวย
ครับ
ค่ะ
ใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริกไทยใส่ มะกรูด
ปรุงเสร็จ
ปรุงเสร็จ
ปรุงเสร็จแล้วปั้น
ปั้นเสร็จเอาไปทอด
ทอด
เอาไปทอดนำไปทอดทอดให้กรอบเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ค่ะแล้วก็จะได้ชิ้นนี้กลับขึ้นมานะคะ
ใช่ นี่
ฮะ
ค่ะ
อย่างกรอบอยู่นี่นี่อย่างไม่กรอบแล้วแต่คนมี
ค่ะ อ๋
แล้วแต่
ฟันก็
อ
คุณชอบ
ชอบทานอย่างนี้ถ้า
อยากให้กรอบ
ครับ
คนแบบไม่ค่อยมีแขวอะไรก็อย่างนี้นะคะ
ถ้าไม่มีแขวก็กรอบๆหน่อย
ค่ะอันนี้เอามา
แล้วพี่มาทำอะไรต่อเนี้ย
ต่อตรงนี้
มี เอาข้าวทอดใส่ก่อนนะคะ
ค่ะข้าวทอดแล้ว
ตามไปด้วย
หนังหมู
แหนม
แหนมอันนี้
หนังหมู
แหนม
คือแหนมนะคะ
นี่ต้องทำเองนะคะเนี่ย
โอ้ซอยเองหั่นเองเลย
ไอ้เนี่ยต้อง หั่นเองต้องคั้นเองให้ได้ที่เลยนะคะเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ปรุงเครื่องตาม
ปรุงเครื่อง
อันนี้มะนาวสดๆเลย
มะนาว
มะนาวสดๆเราอย่าไปเอามะนาวที่
ครับ แล้วต่อด้วย
น้ำ
น้ำ ตาสภาชาวบ้านโอเค
แมนสภาชาวบ้าน
อ้าว นี่โอ้โหอย่าง
ครับ
เอามา
รวดเร็วนะคะรวดเร็วมากอุ้ย
ปึ๊บปั๊บ
น้ำตาลหน่อย
น้ำตาลนิดนึง
ลีลาลีลา
ใส่เอาอะไร
โอ้โห
โอ้โห
ตำพริกป่น
โยกย้ายโยกย้าย
ตำด้วยตำด้วย
โอ้ย
เอาตำด้วยตำด้วยนะคะ
โอ้โห เป็นอาหารที่อร่อยและสนุกด้วย
ผัวฉันหาย
ถ้าเกิด
อ้าวตำ เข้ากันแล้วนี่
อุ้ย
อ้าวนี่จานหยิบจาน
แล้วก็ติดตาม
เดี๋ยว
อ๋อยังไม่
หอมซอย
หอมซอย
หอมซอย สดสด
มีหอมซอยมีหอมมี
หอมซอยโอ้ยเห็ดเป่าเฝ้าอ่ะ
อะไรนะคะผักชี
ฮะ
มีหอมมีผักชีนะคะ
เจ็ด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 
คน
เรียบร้อย
อันนี้อะไรตามด้วยถั่ว
อันนี้ถั่ว
ถั่ว
รักดีให้กินถั่ว
ลิสงคั่วเองนะคะ
รักดีกินถั่ว
ครับ
เรียบร้อยค่ะนี่
เรียบร้อย
โอ้โห
เป็นยังไงคะ เนี่ย
สีสัน
หอมมากเลยกลิ่นหอมมากเลย
ทีนี้อะไรหรือเปล่า สีสันไม่พอกลิ่นมันเตะ
ยั่วยวนมาก
จมูก
งานเลี้ยงสั่งได้นะคะไป
งานเลี้ยงสั่งได้เลย
ร้องเพลงให้ด้วย
ค่ะ
ฮะ
ยกร้านไปด้วย
ค่ะ มีเบอร์โทรด้วยใช่ไหม้คะขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะ
ได มีเบอร์โทร
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
คะ
ครับ
0819177101
อ้อยใจ
อ้
ค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมง
าวอ้อยใจ ค่ะ
แน่นอนฮะไม่มีปิด
ฮะ
อันนี้ให้ทีมงานไปทานก่อนนะคะถ้าอร่อยมาบอกกันแต่อร่อยแน่นอน
นี่ค่ะ
เอาลองชิมดูนะ
นะคะ ค่ะ
ครับ
ลองชิม
เอาอันนี้ไปอีกจังหน่อย
เอาอันนี้ไปอีกอันนี้
อ๋ออันนี้ไปด้วย
บอกครับ
ไอ้นี่หน้าคุ้นๆว่ะ
โอ้โห <laughs> เขาเดินมารับเองเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วก็จะมีเมี่ยงมะม่วง
เมี่ยงมะม่วง
ฮะ
เมี่ยงมะม่วงลองดูไหมคะ
เมี่ยงมะม่วง
มีอีกเหรอคะ
นี่ค่ะ
ทำยังไงคะเมี่ยงมะม่วง
เมี่ยงมะม่วงก็นี่เลยค่ะ
มันเป็นยังไง
พี่อ้อยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
เพื่อความ
อ๋อใส่
พี่อ้อยทำอีกจานหนึ่งเมื่อกี้อะค่ะอย่างรวดเร็ว
ถั่ว
พี่อ้อยจานทำอีกจาน
แหนมสดหรือว่าเมี่ยงคะ
เมื่อกี้อะค่ะ
โอเค
อีกนิดนึง
ได้ค่ะ
อย่างรวดเร็วเลย
รวดเร็วเลยนะคะโอเค
เอาอีกจานหนึ่ง
ใช่ใช่อีกจานหนึ่ง
ให้ไปเมื่อกี้มันกินหมดแล้วอ่ะ <laughs> มันกินยังไงถึงกินเร็วปานนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราแบบว่าเห็นน้องๆไงน้ำลายไหลยืดเราก็ให้เขาไปก่อนนี่ดิฉันยังไม่ได้กินเลย
ทานเผ็ดไหมคะ
โอ้โหพริกคั่วเองเลย
คั่วเองค่ะพริกยอดสนอย่างด
ตำเอง สุดยอดี
น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
อ่ะ โอ้โหแต่การตำมีลีลาอีกสายสะโพกยกเยก
มีที่ไหนยำแหนมอ่ะตำด้วยนะนี่ของแท้เลยนะคะ
สูตร
ไม่ต้องชิม
อ้อยใจ
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
หัว เจ็ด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 
นี่ โอเคเสร็จ
อ้าว เสร็จแล้ว
มา
เรียบร้อย
ใส่จานเลย
ได้อีกจานหนึ่ง
โอ้โหหอมหอมมากเลยอ่ะ
ที่จริงมันต้องมีใบชะบูด้วยนะคะแฟน
เหรอ
หอมมากเลย
ตอนนี้น้ำท่วมตายหมด
ค่ะอันนี้เราก็ตกแต่งด้วยผักนะคะ
เอาผักไป
แตงกวา
แตงกวา
ครับ
ต้นหอม
หอม
ต้นหอม
นะคะ แล้วก็มีผักชี มีกะหล่ำปล
กะหล่ำปี
กระหล่ำ
ี
ผักกาดหอม
กะหล่ำเดือนมีไหมกะหล่ำเดือนมีไหม
ผักกาดหอม
ที่จริงขาดบอกใบสะระแหน่เด้อ
อ๋อสะระแหน่อีกหนึ่ง
จริงๆต้องมีสะระแหน่ด้วยขอยืมช้อนหน่อยนะคะพี่
จ้า ชิมเลยค่ะ
คุณแฮก ไม่ให้กินเพราะคุณกินไปแล้ว
ชิมเบิ้ง
ไม่เป็นไร
ขอกินก่อนแล้วกันนะคะ
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรากินแล้วมันจะน่าเกลียดเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านน้ำลายไหลนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อเราไปฟังเพลงอาจารย์คำเม่าก่อนดีไหม
จ้าดีค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขายงี้มาประมาณเกือบ20 ปีแล้ว
อืม
ก็ขายเงี้ยหาบขายไม่ได้มีรถเข็นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ร้องเพลงคาเฟ่ไปด้วยก็หาบขายไปด้วยบางทีก็เอามาขายตามคาเฟ่ด้วย
อ่า ครับ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นใส่ถุงมาเนื่องรถเมล์มาแล้วก็
ค่ะก็ใส่ถุงมาขายพนักงานเนี่ยเหรอคะ
เอาชุดร้องเพลงด้วย ขายให้นักร้องพนักงานอะไรเงี้ย
นี่คืออาชีพหลักเราเลยครับแหนมเนี่ย
ค่ะ ใช่
ร้องเพลงรับอาชีพรอง
แล้วก็ ตอนที่เบรกดังๆเนี่ย ไปนู่นเนี่ยไปเป็นลูกจ้างเขาที่หนองคายนู่นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาไป ขอเป็นลูกจ้างเขาแล้วเขาไม่เอาเงินเดือนไม่อะไรหรอกเขาบอกทำไมถึงไม่เอาเงินเดือน
อ๋อ
ไปจนพูดภาษายวนได้อะ
โอ้
ยวนนี่คือเวียดนามอ่ะ
<laughs> ไปอยู่ เวียดนาม
อ๋อภาษาเวียดนาม
ใช่ ไปอยู่กับเขายังแบบทำก๋วยจั๊บยวนก็ได้ทำเองเขาให้ทำเองอะไรเงี้ยแต่ของยวนเขาจะเป็นจืดกว่านี้แต่เรามาปรุงแต่งให้มัน
ค่ะ อืม อ๋
ครับ
รสเข้มข้น
อ
อ๋อให้มันจัดจ้าน
ค่ะ
ให้เข้ากับคนไทย
ขึ้น ฮะ
ใช่
ค่ะตั้งแต่พี่อ้อยทำตั้งแต่สมัยชุดเบรกแตก
อุ้ยเมื่อก่อนนั้นอีกค่ะ
ค่ะ มาถึงชุดอัลบั้มนี้ก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะ
ค่ะอันนี้เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยป่ะคะ
ออกสดๆ
ค่ะตอนนี้ชื่อชุดมันหลุดโลกโอ้โหอ้อยใจแดนอีสาน
มันหลุดโลก
ใส่เสื้อแดงแป๊ดนี่มีความหมายอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีแต่ชอบ
ไม่มีค่ะ
อ่ามันสี
อืม
สีสดนะคะชอบทุกสีแหละค่ะ
สดดี อ๋อเดี๋ยว แล้วกางเกงทั้งสีเหลืองสีเขียวสีแดง
เมนค่ะ
สดๆเลย
ชอบเพราะว่า
ชุดสวยมาก
กางเกงสามัคคีไง
ชุดอ้อยใจนี่มันแบบว่าถ้าจะไปแต่งตัวเรียบๆลอยๆเนี่ย
มันไม่ใช่เรา
มันไม่ใช่เพราะเพลง
มันไม่ใช่อ้อยใจแดนอีสาน
อืม
แต่ละเพลงที่ร้องไปที่เขาติดให้ไปร้องเนี่ย
ครับ
บนเวทีเนี่ยว่าโอ้ยพอเห็นหน้าเขาหัวเราะแล้ว
ค่ะ
อ่า ขำแล้ว
ยังไม่ได้เห็นร้องเลย
แค่เห็นหน้าในขี้แตกเลย
พอเห็นหน้า หัวเราะ
เวลาพี่อ้อยไปแสดงตามงานเนี่ยพี่อ้อยก็จะแต่งชุดแนวนี้เหรอคะ
ก็
เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ชอบแบบ
อืม
บ้าๆชอบแบบไม่เหมือนใคร
สนุกสนุกไง
ถ้าสวยก็จะดูแลชุดแอร์โฮสเตสไป
อ๋อ อ
อ่า
เลยอะไรเงี้ยชือบถ้าสมมติไปโชว์ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ไปจำชุดก็ไปจำชุดมาก็มาดีไซน์ก็มาใส่ก็เดินไปแถว
ม ค่ะ
อืม
พาหุรัดอุ้ยนี่พี่นักร้องอ้อยใจเขา
เออ
เป็นแอร์โฮสเตส
ขอโทษ พี่อ้อยจะแต่งชุดอย่างนี้ออกไปจากบ้านไปเดินตามร้านตามอะไรก็ใส่ชุดอย่างนี้เหรอคะ
ฮะ ใช่ก็เป็นคนชอบใส่หมวกหมวก
อืม
เออ
ที่จะเยอะมากไปประเทศไหนก็จะไปซื้อ
ค่ะ
หมวกรองเท้า น้ำหอม
แล้วตอน
เดี๋ยว
3 อย่าง
โอ้
นี้ยังรับงานอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยว
รับค่ะ
ใส่ชุดอย่างนี้อย่าไปเราเอ็ดแถวบ้านผมเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เออ ควายมันจะไล่ฟัดเอา
โอ้ ควายแลนไป
พี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยรับงานเนี่ยถ้าเกิดคนทางบ้านเนี่ยเขาแหมมีแฟนคลับพี่อ้อยเยอะมากเลยนะคะเขาสนใจมากอยากจะ
ค่ะ จ้ะ
อืม
ติดต่อพี่อ้อยไปแสดง
ได้ ติดต่อได้ที่ 081
อืม
081
917
917
7101
7101 โชว์หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะโทรได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วมีงานบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเอาไปลงได้เลย
ใช่ ได้เลยฮะ
เราก็คิดตามของเรา
อ่า
ร้องเพลงต่างหากแล้วก็เหมา
สมมุติว่าแขกประมาณสัก100
ยำแหนม
คนมันต้องใช้ของประมาณเท่าไหร่พี่อ้อย
ก็เยอะเหมือนกันนี่ลงทุนวันหนึ่ง 5,000 นะ
5,000
อ
ค่ะลงทุนืวันหนึ่ง
ม
อย่างนั้นเหมาจ่ายกันไปเลยดีไหมได้ไหมอ๋อสมมติว่า
5,000 ได้ฮะ
อืม
วันนี้คุณอ้อยมาลง มีงานแต่งนะ
ใช
เอามาสัก5,000
่
บาทหรือ10,000
ใช่
ได้ใช่ไหมจัดได้
ได้
อืมเรา
5,000 หรือ
อ๋อ
บอกจำนวนเงิน
10,000 ได้ฮะ
อ่า
ตามงบ
ค่ะตามงบ
ค่ะพี่
อืม
ค่ะ
อ้อยเมื่อกี้เห็นพี่อ้อยบอกว่าไปโชว์ตามต่างประเทศไปบ่อยไหมพี่
ค่ะ ไปประเทศญี่ปุ่นนี่ไปบ่อยมากเลยเพราะว่ามีคนคือเราไปเนี่ย
นะคะ
ไปตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไปทุกวันนี้ก็ เพิ่งไปมาได้
อืม
5-6 เดือนก็น้ำท่วมพอดีเลย
โอ้ไปญี่ปุ่นมาเหรอ
อ๋อไปมา
ไปญี่ปุ่นไปเรื่อยๆ
อ๋อญี่ปุ่นเขาไม่ถามว่าโออาโน เอาใจในนิซานโน
เซมากุเตเซมากุต่อย
เซมังคุ
<laughs> อ้าวพี่อ้อยบอกไหนเห็นพี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยอ่านหนังสือไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่ได้เรียนเลยค่ะเพราะว่า
แล้วไปญี่ปุ่นทำไมคะ
ไปญี่ปุ่นก็เขาพาไปค่ะแต่แล้วก็กลัวเหมือนกันแหละกลัวเวลาไปพูดกับญี่ปุ่นไปช็อปคนเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เออเราเอาพูดภาษาไทยเท่าไหร่เอาไปเลย
นะ อืม
อย่างเงี้ยไปช็อปคนเดียว
อืม
จักบาทจักบาทจักบาท
เอาเนี่ยเอาไปเลยเท่าไหร่แต่เขาไม่
เออ
โกงเราหรอก
เดี๋ยวเขาจะทอนให้เอง
ค่ะ
ใช่
อ๋
อ๋อ
ไม
อ่
รู้หรอก
ค่ะ
แต่นี่ทางทีมงานเที่ยวไปบอกทีหลังอย่าไปคนเดียวนะใบพาสปอร์ตอยู่กับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนจับ
อ่า
อืม
ถ้าจะจริงไปเที่ยวหลังนี่เขาเตือนมา จริงๆชอบไปช็อปอะชอบเดินช็อปอะไรเงี้ยผู้
อืม
ค่ะ
หญิงก็รู้อยู่แล้วว่าต้องไปคนเดียวต้องไปดู
กลัวไหมกลัวไหมพี่อ้อยถามเลยว่า อย่างพี่อ้อยไปต่างประเทศนี่กลัวไหมเราเดินไปคนเดียวแล้วกลัวคนหนุ่มๆมาจีบอะไรนะ
โอ้
เออ
มาเอาไปข่มขืนอย่างเงี้ยกลัวไหมกลัวไหม
ยรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแล้ววัตถุโบราณ ไม่มีแล้วค่ะคนเมืองนอกเขาจะมารยาท
เออ
อืม
ดีแล้วก็เวลาไปแสดงเนี่ยทางผู้จัดการเขาจะไม่ให้ออกไปไหนไป คุยกับใครอะไรเงี้ยจะคุยในเฉพาะที่เราร้องเพลงจบแล้วเราก็โอ้
ครับ
อ๋อ
นั่งรถมา 700-800 กิโล
ฮะ
ค่ะ
ร้องถึงเช้าเลยนะ
อืม
โอ้
นั่งรถไปอีก 700-800 กิโลหลับแล้วหลับอีกหลับแล้วแต่แล้วตื่นก็ต้องไปร้องอีก
พี่อ้อยปกติเนี่ยพี่อ้อยไปร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้พี่อ้อยจะเอาแหนมไปขายด้วยแล้วไปญี่ปุ่นเอาไปขายด้วยไหม
ค่ะ ไปทำให้เขาเลยที่นู่นเขาบอกโอ้พี่อ้อยใจนี่ข่าวว่าทำยำแหนมอร่อยเนี่ยอยากจะให้โชว์ฝีมือทำให้ทานหน่อยก็ไปร้านไหนก็ไปทำให้เขาไปสอนวิชาเขาเสร็จ
ทำที่นู่นเลย เขาแอบกินอีกแล้วค่ะพี่อ้อย
อืมไม่มี
<laughs> คืออย่างนี้พี่อ้อยใจ
ไม่มี
ค่ะ
ไอ้แหนมเนี่ย ทีนี้ใครๆก็รู้แล้วแหละว่าแหนมพี่อ้อยนี่อร่อยจริงๆนะคะเป็นสูตรพิเศษด้วยถ้าคนอยากจะเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำแหนมกับพี่อ้อยเนี่ยพี่อ้อยสอนด้วยใช่ไหมคะ
สอนค่ะสอน
ค่ะ
คิดค่าสอนไหม
ก็
นิดหน่อยค่าของ
มันต้องมีบ้าง
ค่ะก็ต้องมีเพราะว่าเราซื้อของมานี่ก็
อืม
เป็นพันๆแล้วนะคะค่ะ
ครับ
อืม
มาทำให้ดูเลย
ค่ะใช่
ค่ะ
ครับ
ทำเน้นแบบถ้าไม่เป็นไม่ให้ออกไป
แล้วติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะ
0819177101
ขึ้นหน้าจอให้ขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
หรือท่านผู้ชมส่ง SMS มาหาก็ได้
อ่า
เอ้ยจะคิดถึงคุณอ้อยใจได้ที่สามยังเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือน
ใช่ ใช่
อ่าอยากกิน
กันเนาะ
ได้
แหนมคุณอ้อยใจจังอะไร
ได้ค่ะได้
ฮะ
อย่างนี้นะคะค่ะทีนี้ถามพี่อ้อยอีกนิดหนึ่งเรื่องนี้เรื่องประวัติของพี่อ้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อ่ะคือมันน่าสนใจมากๆพี่อ้อยเคยปลอมตัวเป็นเด็กผู้ชาย
ใช่ค่ะตัดผมเลย
เหรอ
แล้วเป็นได้ยังไงอ่ะ
ตัดผมแบบทรงลานบินเนี่ยทรงทหารเนี่ย
ฮะ
อ่า
หูเรียนเกรียนเลยก่อนของผมยาวอย่างนี้แหละเป็นคนที่รักผมมาก
อืม ครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยเราแบบว่าผู้หญิงคนเดียวเงี้ย
ค่ะ
เรานอนตรงไหนเรานอนได้ถ้าเราแต่งตัว
อืม
อืม
ผู้ชายแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
อ่า อำพรางว่ากันเถอะ
ก็เคยที่นอนที่พานกเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็มีผู้ชายมาป้วนเปี้ยนเหมือนกันเอาผ้าถุงคลุม
อืม อืม
คือรอพี่คนที่ว่าเขาพาไปหาไปมาจะ
ค่ะ
คือมันจบเนี่ยนักร้องเขาไม่รับ
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นหนี มาเขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้หนูเองนอนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะเดี๋ยวพี่จะมารับแต่นี่ก็เป็นบ่ายโมงบ่ายสองโมงแกยังไม่มาเลย
ครับ อืม
โอ้ยเราจะถูก
นอนอยู่ใต้รถเมล์ที่เหรอ
ขายหรือเปล่าฮะ
โอ้
ใช้ผ้าถุงคลุมหัวอย่างเงี้ย
อืม โอ
อ่า
แล้วก็มีคนมาผู้ชายแบบ
้
แต่เขาก็ไม่ทำอะไรหรอกเขาไม่ทำ
มาเล่ๆมองดู
อืม
อะไรเขาบอกว่าบอ
อืม
ดูลักษณะแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาก็ถามว่าหิวไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คุยกับเขาเขาว่าหิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เขาบอกเขาก็มีข้าวนะเขาก็
อืม
ค่ะ
มีข้าวก็ให้เรากินบอกว่ากินเลย
อ๋อ
ให้เธอกินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ผลสุดท้ายพี่แอลที่เป็นแดนเซอร์เขาก็มารับ
เขาก็กลับมารับ
กลับมารับก็ไปฝากอาบรรจบ
ค่ะ
พอไปหาอาบรรจบอ่ะอ้าว หนูพาเด็กคนนี้เข้ามาเด็กคนนี้มันนั่งรถมา
อืม
กูบอกมึงแล้วว่าอย่าพามันมาอย่าพามันมา
เออ
ไอ้ฮานี่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวตำรวจจับแต่ว่ามันยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขามอง อาบรรจบเขามองพี่อ้อยใจแบบ
ค่ะ
เหมือนเด็ก
เด็กมันเด็กมันนอก
ก็มาหาแบบอืม
กลัวพ่อแม่จะมาเอาความผิดจากเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพ่อ มันหนีออกจากบ้านมาเดี๋ยวพ่อแม่มาเอาเรื่องตายเลยอะไรเงี้ยโทร
อื ม
พี่แอลเนี่ยแดนเซอร์เขาเลยบอกว่า รับไว้เถอะไหนๆ
อืม
ค่ะ
เด็กมันตั้งใจแล้ว
อ่า
บอกรับเหมือนกันแหละแต่รับเลี้ยงลูกกู <laughs> ใช่
<laughs> อ๋อให้มาเลี้ยงลูก แต่ไม่ให้ไปยุ่งวงด้วย
ค่ะ
ใช่
อืม
อ๋อ
ก็โอเครับเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกไม่
ค่ะ
ได้ไป ร้องเพลงก็ไม่เป็นไรแต่เห็น นักร้องที่เขาเดินสายกันเนี่ย รู้จักทุกวงพออยู่
ครับ
ค่ะ
นานๆแล้ว
อืม
แบบว่า ก็โชว์เพลงเขาฟังอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
บอก ร้องดีนะไอ้หนูเนี่ย
ค่ะ
ไปวงละพินไหม วงละอาละพิน
มาพินภูไทยนี่เหรอ
เขาเดินสาย15 วันหนูไปกับพี่ก็ได้ขอมันจบ
อ่า
พอไปขออามันจบว่าอาหนูขออาผู้หญิงอะนะอาผู้หญิงก็ไม่ค่อยให้ไปไหน
ค่ะ
อาหนูขอไป ไปกับวงอาราพินภูไทยสัก15
ค่ะ
วัน มึงไปเลยมึงไม่ต้องมา
อ่ะ <laughs> ก็เลยไปเลย
อืม
มึงไปเลยแต่คำว่าไปเลยเนี่ย ถ้าคนพูดอย่างนี้ก็ไม่อยากกลับไปเลย
อืม
อืม
ก็เลยโอเคไปก็ไป
แกดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ดูฮะดูคุณอาหญิงอะเด
เดี๋ยวนี้เจอกันไหม
แกเสียแล้วค่ะ
อ๋อเสีย
เสียแล้วอาหญิงเสียแล้ว
ไม่ไอ้มาจบเดี๋ยวเจอกันไหม
ยะอยู่ฮะเจอเขาบอกโอ้ถ้าเจอเนี่ยอาเขาบอกว่า
ไม่อยู่
ไอเด็กคนนี้มันเก่ง
ค่ะ
มันเป็นคนที่คนดี
กูไล่มันก็ไม่หนีสู้
เขาจะชมมา
เอาอย่างนี้ดีกว่า
จริง
สู้ชีวิต
ค่ะพี่อ้อยคะเวลามันจำกัดมากเลย
ๆเออ
ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยคือ
อือ
ชีวิตของพี่อ้อยผ่านปัญหามาเยอะแยะมากมาย
ฮะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยพูดกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะนิดนึงว่า คืออยากจะให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบกับปัญหาในตอนเนี้ยว่าจะให้ดำเนินชีวิตยังไงให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะพี่อ้อย
อืม ครับ
อยากจะให้พี่อ้อยฝากคุณผู้ชมทางบ้าน
อยากให้ผู้ชมทางบ้านสู้ชีวิตยังไงแบบพี่
ค่ะ
ค่ะ
อ้อย
ก็ คนเรานั้นมันไม่ ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองคือพ่อแม่ไม่ได้ให้สมบัติมา
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีสมบัติติดตัวมานี่นั้นก็อย่าไปคิดอะไรเลยฮะเพราะว่า ยากดีมีจนเราเกิดมาไม่พิการเรามีครบ32
อืม ครับ
ค่ะ
เราไปเล็งมองคนที่ว่าคนที่เขาไม่มีตา
อืม
คนที่เขาตาบอดอ่ะเขาอยู่ในโลกที่มืดมิดเลยเขาไป
อืม อืม
ทำไมเขาถึงอยู่ได้
ค่ะ
แล้วเราทำไมจะยอมแพ้กับชีวิตตัวเองไม่ฉะนั้นว่า ก็ให้สู้
ครับ
ให้มีกำลังใจสู้ให้ร่างกายเราแข็งแรง สมมุติว่าถ้าเราจะไม่มีเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่
ครับ
ค่ะ
ขอให้ร่างกายของเราแข็งแรง
แข็งแรง
ขอให้มีความกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณกับเรา
อืม
ให้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
ให้เป็นคนที่รักเวลารักในด้านการงาน รักคำพูด รักศักดิ์ศรีของตัวเอง
ค่ะ
อืม
ให้เป็นคนที่อดทน
ครับ
เขา
ต้อง
ค่ะ
ถึงจะเรียกว่า
สู้
โอ้โห
คนหรือมนุษย์
ครับอ๋อ
ค่ะถึงจะเรียกว่าคนโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
คะ
ค่ะ
วันนี้เราคงต้องลาพี่อ้อยกันตรงนี้เพราะว่าเวลาเราหมดลงแล้วจริงๆนะคะ
ครับ ฮะ
และเดี๋ยวพี่อ้อยจะร้องเพลงอะไร คุณแฮกอยากให้ร้องเพลงอะไร
ก็
คือตามใจเขาแล้วกันเพราะทุก
อ้าว
ตามใจเลย
เพลงเพราะหมดตามใจพี่อ้อยเพราะว่าทุกเพลงผมฟังได้หมดเลยเพราะหมดเลย
ค่ะ ค่ะ เห็นพี่อ้อยพูดแว่วๆอ่ะมีผัวเด็ก
ฮะ
ชุดใหม่ชุดใหม่
ยังอยากมีผัวเด็กเหรอ
มีเพ
เออ
ครับผม
ลง
ค่ะ
ฮะเวลาก็หมดพอดีนะครับครับผม
ค่ะเราก็จะให้พี่อ้อยไปร้องเพลงให้เราฟัง้ใช่ไหมคะ
ได
ครับผม
ได้ค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ส่ง
ครับ
SMS เข้ามาแล้วก็ติดตามชมรายการสภาชาวบ้านของเราด้วย
ครับ
ขอบคุณทีมงานทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณพี่อ้อยใจแดนอีสาน
ค่ะ สวัสดีค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
SMS ทุกข้อความนะครับสำหรับวันนี้ผมแฮกคุณต้อมแล้วก็พี่อ้อยใจแดนอีสานนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีผัวเด็กเหมือนถูกเหล็กเด็ดหกตัว ไม่อายไม่กลัวเพราะฉันมีผัว รุ่นลูก <laughs> ได้กันตอนเมาและตอนที่เรากำลังมีทุกข์ เขาเป็นคนดีทำให้เรามีแต่ความสุขช่างโชคดี มีแต่สุขเหมือนนอนกอดลูก ทุกคืน มีผัวเด็กมันถูกสเปคจริงๆปั๊บได้ผัวสิงสิง เราก็ยิ่ง สดชื่น เป็นคนขยันชอบกวาดบ้าน ชอบถูพื้น ไม่ต้องคอยปลุกเดี๋ยวมันจะลุกมาตลอดทั้งคืนเดี๋ยวมันก็หลับเดี๋ยวมันก็ตื่นคืนทั้งคืนลุกขึ้นล้างจาน มีผัวเด็กต้องมันตัวเช็คทั้งโทรศัพท์ผู้หญิงโทรมา ไม่รับเดี๋ยวมันจะงาบไม่กลับบ้าน พวกโชว์สะดือมาตามตื้อ แฟนฉันทุกงาน แม่พวกสายเดียวมาขอเอี่ยวกันทุกงาน เราก็เคยต้านทาน อย่าให้พวกมัน ผจญ มีผัวเด็กเหมือนได้พระเอกมาครองเป็นเจ้าของร้านทอง พักผัวก็จ้อง แต่จะปน จะไม่ยอมแพ้เขาเรียกอีแก่เราก็ต้องทน เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวของตน จะยากดี มีจน จะสู้ดิ้นรน หาให้ผัว กิน โอ้ยจะย่อยได้นี่ อายุซ้ำนี่พี่ผัวเด็กหน่อยพวกพี่ผู้ใดเห็นไหนคือข่อยเลยว้ายอย่าหัวตัว มีผัวเด็ก มันตัวแท้โทรศัพท์ผู้หญิงโทรมาไม่ให้รับ เดี๋ยวมันจะงา ไม่กลับบ้าน พวกโชว์สะดือมาตามตื้อกันด้วยทุกงาน แม่พวกสายเดียวมาขอเอี่ยวกันทุกงาน เราก็เค อยต้านทานอย่าให้พวกมัน ผจญ มีผัวเด็กเหมือนได้พระเอกมาครอง เป็นเจ้าของร้านทองพักหัวก็ต้อง ไปจะปล้น จะไม่ยอมแพ้เขาเรียกอีแก่เราก็ต้องทน เสียทองเพราะหัวไม่ยอมเสียผัวของตน จะยากดี มีจน จะสู้ดิ้นรนหาให้ผัว กิน